คำถามสุดท้ายนะครับคุณหมอครับ
ครับ
จากทาง Facebook ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับผมอายุสามสิบหกปีครับยังไม่ได้แต่งงาน ก็มีคู่นอนบ้างแต่ไม่มีแฟน ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำอสุจิผมมีกลิ่นเหม็นครับ มันเป็นมาได้สองสัปดาห์แล้ว ที่รู้คือผมช่วยตัวเองนี่แหละ กลิ่นมันก็เปลี่ยนไปครับ จะเป็นไปได้บ้างไหมครับช่วงนี้ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับใคร หรือว่าเป็นมาก่อนหน้านั้น แล้วเพิ่งจะมาแสดงอาการไม่เจ็บนะครับ มีแสบตอนปัสสาวะ บ้างบางเช้าจะแก้เรื่องอสุจิมีกลิ่นได้ไงครับครับ
ปกติมันก็มีกลิ่นธรรมชาติของมันกลิ่นออกคาวๆคล้ายๆกับน้ำล้างปลาอย่างนั้นนะนะฮะ
อืมน้ำคาวปลา
อ่าน้ำคาวปลาก็เป็นไปได้นะฮะ
ครับ
คราวนี้ ถ้ากลิ่นมันฉุนผิดสังเกตเนี่ยต้องสงสัยไว้ก่อนเลยว่าเป็นลักษณะติดเชื้อที่ถุงเก็บน้ำอสุจิ นะฮะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย น้ำอสุจิอาจจะสีเปลี่ยนด้วย
ครับ
จากที่เป็นสีขาวข้นๆเนี่ยขุ่นๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นสีออกเหลืองๆผสม
อืม
นะหรือแม้กระทั่งบางคนมีเลือดปน
ครับ
บางคนเวลาถุงน้ำอสุจิบีบตัวเนี่ยจะปวดได้
อืม
บางคนจะปวดขณะที่ถุงบีบตัวเลย
ครับ
บางคนจะปวดหลังจากหลั่งสั้นๆนาทีสองนาทีเริ่มปวดนะก็เป็นไปได้ที่น่าสงสัยที่สุดคือติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
ครับ ครับ
ถ้าติดเชื้อที่ถุงเก็บน้ำอสุจิถ้าเราไปตรวจน้ำอสุจินะแล้วไปเพาะเชื้อ ก็จะรู้ว่ามีเชื้อจริงไหม ติดเชื้อจริงไหมแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะ
งั้นเราก็ควรไปปรึกษาหมอแล้วก็เอาน้ำอสุจิให้คุณหมอไปตรวจเช็คใช่ไหมครับ
นะ ครับ ใช่ครับเพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติทำยาก นะ
เพราะว่าต้องไปคั้นสด
เพราะว่าต้องไปใช่ไปเก็บน้ำอสุจิที่โรงพยาบาลนะ
สมัยนี้คือเวลาไปเก็บน้ำอสุจิที่โรงพยาบาลคุณหมอเขามีห้องพิเศษไหมครับ
มีฮะมีครับ
ไม่ใช่ว่าให้เราไปเข้าห้องน้ำสาธารณะ
หลายๆโรงพยาบาลจะมีห้อง พิเศษให้
อืม
อ่า ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่จะมีให้
ครับ
นะถ้าโรงพยาบาลรัฐบาลอาจจะยากหน่อยเพราะว่า
อืม
ที่เก็บที่เก็บมันมันที่แออัดมันไม่สามารถทำที่ให้
ไม่มีพื้นที่
เฉพาะสำหรับอันนี้ได้โดยตรงบางรายถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็ต้องให้ยาเลย
ฉี่ ครับ
นะ
ฉี่แล้วมันมีแสบๆบ้างตอนเช้าเกี่ยวไหมครับ
ก็มีความเกี่ยวข้องกันนะบางคนแบคทีเรียมก็อาจจะเข้าจากปัสสาวะที่ขุ่นแล้วมุดเข้าไปในท่อ
ครับ
ค่ะ
นะ
ก็ได้เวลาแล้วครับ
ท่อที่ส่งน้ำอสุจิครับ
ครับผม
ไปตรวจนะคะน้ำอสุจิจะได้รู้
ครับ ครับ
ค่ะ
รักคืออะไร